ยิ่งนิ่งก็ยิ่งคิดว่าน่ากลัวโดยเฉพาะค่ายจีนที่ไม่ได้ออกตัวแรงโฉ่งฉ่างมาก แต่ดันมียอดขายที่ดีนิ่งกว่าที่เราคิดนั่นก็คือค่ายฉางอันนั่นเองครับ เพราะว่าขายดีแต่ deepal S07 แต่ตัวเลขยอดขายถือว่าใช้ได้เลยนะ ถึงแม้ว่ารุ่นอื่นเนี่ยจะล้มเหลวในการขายก็ตาม ข้อดีของ S07 ก็คือกระแสยังไม่ได้แผ่วลงไป ไปต่อได้เรื่อยๆ แล้วก็มีการชดเชยการผลิต EV 3.5 ไม่หนักหนาสาหัสเท่าไหร่ด้วย อย่างที่เราบอกกันไว้ว่าฉางอันยังมีไม้เด็ดซ่อนในไทยอีกเยอะครับ ขั้นแรกเลยก็คือได้ยินมาว่าโรงงานพร้อมจะเสร็จขึ้นสายการผลิตได้ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2025 เป็นต้นไป และคาดการณ์กันว่ารถโมเดลนี้น่าจะเป็น SUV รุ่นใหม่ ทางฉางอันก็เคยเปรยเรื่องต้นทุนการผลิตกับฐานเศรษฐกิจว่าผลิตที่ไหนของโลกนอกจากจีนเนี่ยต้นทุนสูงกว่าที่จีนทำแน่นอน แต่ว่าถ้าอยากให้คุ้มทุนการผลิตต้องผลิตมาเยอะๆ ต้องส่งขายไทยและส่งออกนอกนั่นเองครับ โมเดลที่ทางฉางอันเตรียมขึ้น line up ในเดือนมีนาคม 2025 มีแนวโน้มว่าจะเป็นฉางอัน deepal S05 ขออนุญาตสั้นๆว่า deepal S05 นะครับ ซึ่งเป็น Compact SUV ไฟฟ้า ขนาดตัวถังกะด้วยตาเปล่าน่าจะประมาณ Corolla Cross ครับ ถึงแม้ความยาวมิติตัวถังน่าจะใกล้เคียงกับ Sea Lion กับ CRV ตัวที่แล้วก็ตาม เพราะมีความยาว 4,620 มิลลิเมตร กว้าง 1,900 มิลลิเมตร ฐานล้อยาว 2,880 มิลลิเมตร deepal S05 มีให้เลือก 2 ขุมพลังทั้งแบบ EV และแบบ EV ขยายระยะทางวิ่ง EREV แบ่งออกเป็น 2 กลุ่มราคาก็คือ EV ล้วนเนี่ย 564,000 บาทจนถึง 686,000 บาทในจีนนะครับ รุ่น EREV อยู่ระหว่าง 658,000 บาทจนถึง 705,000 บาทในจีน จะเห็นได้ว่าราคา 2 ขุมพลังไม่แตกต่างกันมากในจีน แต่อย่าลืมว่าไม่อาจคำนวณราคานี้เป็นราคาขายในไทยได้เลย เพราะว่าตัว EREV จัดว่าเป็นรถยนต์ New Energy เป็นประเภทที่ทางจีนเนี่ยได้สิทธิสนับสนุนการซื้อรถยนต์ที่ไม่แตกต่างจาก EV ในจีนเท่าไหร่นะ ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยจะมีการตีความ EREV ว่าเป็นรถไฮบริดนะครับ จะเสียภาษีแบบรถไฮบริดทั่วไปก็ได้หากผลิตในไทย แต่ไฮไลท์คือราคาจำหน่ายของ deepal S05 ในจีน บี้โดยตรงกับ BYD Atto 3 โดยตรงเลย คือราคา S05 ทาบทับ Atto 3 ตรงๆเลย ไม่ถูกไม่แพงเกินไป นั่นหมายความว่าฉางอันเตรียมออกเกมเชือด BYD Atto 3 ในจีนทิ้ง ในภายใต้สถานการณ์อันชุลมุน จากการที่รถยนต์ฉางอันเนี่ยรถ EV ของเขาเริ่มขายดีขึ้นในจีนทำให้ชื่อชั้นเริ่มแข็งแกร่งขึ้น และตัว Atto 3 ก็ถือว่าเก่าแล้ว น่าจะมีความเสียเปรียบกว่า deepal S05 แทบทุกประตู ด้านสเปค แม้ว่าขนาดตัวถัง S05 ใหญ่กว่า Atto 3 ตั้งเยอะเลย และมีการอัปเกรดเทคโนโลยี อัปเกรดอุปกรณ์ฟังก์ชันที่ทันสมัยขึ้นอีกเยอะ ดังนั้นเราขอคาดว่า deepal S05 ที่ผลิตในไทยใหม่ๆ ราคาคงไม่น่าเกิน BYD Atto 3 ในช่วงแรกของการทำตลาดในไทยก็คือไม่เกิน 1.2 ล้านบาท แต่คิดว่าจะกล้าทำราคาต่ำเท่า Atto 3 ปัจจุบันหรือเปล่า โอ้ น่าคิดไม่น้อยเลยครับ แต่สมมติว่าถ้ามีvolume การผลิตมหาศาลตามที่กล่าวไว้ และทำราคาชนกับ BYD Atto 3 แบบตรงเลย โอ้ตลาดกระเทือนแน่นอนฟันธงปั๊บปั๊บปั๊บเส้นสายของรถ Deepal S05 จะเน้นความโค้งมนสวยงามด้วยแนวคิด Symbiotic Aesthetics และมีความพยายามสร้างเส้นสายด้านข้างหรือเส้นแนวไฟหน้าไฟท้ายแบบ Stellar Wings ช่วยทำให้ตัวรถเนี่ยดูเหมือนมีปีกโอบรับมาได้ มาพร้อมกับประตูหน้าต่างเนี่ยแบบไร้กรอบ hardtop ครับ มาถึงจุดขายสำคัญคือกล้องอัจฉริยะระดับ 4K 48 ล้านพิกเซล พร้อมระบบกันสั่น gimbal ที่สามารถบันทึกข้อมูลการเดินทางโดยไม่ต้องต่อกับโทรศัพท์ มีที่เก็บไฟล์ถึง 64 กิกะไบต์ สามารถบันทึกวิดีโอได้ถึง 12 ชั่วโมง หรือภาพนิ่ง 21,000 ภาพ ไฟหน้าอัจฉริยะล้ำสมัยด้วยเทคโนโลยี Huawei X Pixel ที่สามารถฉายภาพโปรเจคเตอร์บนพื้นที่ถึง 120 นิ้ว เพื่อฉายภาพจำลองบนพื้นถนนเพื่อความปลอดภัย หรือว่าสามารถแปลงร่างเป็นจอฉายภาพกลางแปลงได้ครับ มีลำโพงภายนอก 2 จุดเพื่อรับชมความบันเทิงได้ ภายในห้องโดยสารมีจุดขายเหมือนกับ deepal S07 เลยก็คือ Intelligent Cockpit ที่ติดตั้งชิปประมวลผล Qualcomm Snapdragon 8155 มีจุดมุ่งหมายเพื่อควบคุมระบบช่วยเหลือความปลอดภัยแก่ผู้ขับขี่ และแม่นยำมากยิ่งขึ้น พร้อมฮาร์ดแวร์กล้องหน้า 8 ล้านพิกเซล กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา เรดาร์ระดับมิลลิเมตร และเซ็นเซอร์อัลตราโซนิก จุดขายเด่นที่สามารถเอาชนะ BYD Atto 3 ราบคาบคือ สเปคเบื้องต้นเวอร์ชัน EV ให้กำลัง 230 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 320 นิวตันเมตร ขับเคลื่อนล้อหลัง ในขณะที่ Atto 3 ให้กำลัง 201 แรงม้า แรงบิด 310 นิวตันเมตร มีระยะทางวิ่งสูงสุด 510 กิโลเมตร CLTC แปลว่าวิ่งจริงในโหมด WLTP สุดโหด จะได้ประมาณ 418 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ส่วนในเวอร์ชัน EREV เด็ดมาก ๆ ครับ ติดตั้งเครื่องยนต์เบนซิน 1.5 ลิตร ปั่นไฟฟ้าลงสู่แบตเตอรี่ โดยมอเตอร์นั้นมีระบบขับเคลื่อนให้กำลังล้ออยู่ที่ 215 แรงม้า แรงบิด 320 นิวตันเมตร ยังไม่พอติดตั้งแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ 27.28 กิโลวัตต์ hour สามารถรองรับวิ่งโหมด EV ล้วนได้ไกลสุด 200 กิโลเมตร CLTC หรือประมาณ 164 กิโลเมตร WLTP ยังไม่พอครับ ยังมีสายปลั๊กชาร์จไฟแบบ fast charge ที่เคลมว่าใช้เวลาชาร์จ 20 นาที ก็มีประจุแบตเตอรี่ 30 ถึง 80%เสียด้วย ความน่ากลัวของ deepal S05 ที่ดูแล้วถล่ม BYD Atto 3 ตรงๆ ก็คือ การขายดีไซน์ที่ดูพรีเมียมทั้งภายนอกภายใน โดยเฉพาะภายในห้องโดยสารเหมือนเอาความสวยจากรุ่นพี่ใส่เข้าไปกันเลย ไม่ว่าจะเป็นแนวทางการออกแบบ สีสัน วัสดุบุนุ่ม ประดับรอบคันอย่างดูดีมาก เบาะนั่งขนาดใหญ่ โดยเฉพาะเบาะนั่งหลังเนี่ยสามารถพับเรียบได้ แต่ต้องกระดกเบาะรองนั่งออกก่อนนะครับ มีพื้นที่ห้องโดยสารกว้างขวางสำหรับครอบครัว และด้วยความเป็นรถขับล้อหลังเนี่ยจึงมีหลุมใส่สัมภาระใต้ฝากระโปรงหน้าอีกด้วยครับ ระบบช่วยเหลือการขับขี่เจ๋งๆก็มีได้แก่ ระบบช่วยหลบหลีกรถบรรทุกให้อัตโนมัติ ระบบช่วยประคองรถให้ตรงกลางเลน ระบบช่วยประคองรถขณะเข้าโค้งเป็นต้น มีระบบช่วยจอดอัจฉริยะ สามารถสั่งการด้วยรีโมท ไม่ว่าคุณลูกค้าจะอยู่ข้างนอกรถหรือในรถเนี่ย ระบบก็จะสามารถช่วยจอดรถหรือว่าเอารถออกจากซอง ไม่ว่าจะเป็นซองคู่ขนานหรือว่าจะเป็นซองที่แบบอื่นๆก็ได้ครับ ที่เด็ดสุดเลยก็คือ สามารถถอยหลังอัตโนมัติเมื่อเราจอดเข้ามาในซอย สรุปแล้วครั้งนี้นะครับ deepal S05 เอาความเจ๋งจาก BYD ในเรื่องระบบต่างๆ และฟีเจอร์ต่างๆ จาก Great Wall เข้าไว้ด้วยกันเป็นรถคันเดียวกัน และเพิ่มเติมก็คือความสวยงามที่เพิ่มขึ้นอีกเท่าหนึ่งด้วย เรามั่นใจได้เลยว่าฉางอันตัวนี้น่าจะเป็นไม้เด็ดที่จะถล่มตลาดในไทย และเป็นหมายหมุดสำคัญเรื่องอุตสาหกรรมยานยนต์ในไทยด้วย เหลือแต่ราคา ถ้าทำราคา work มากๆ ผมมองว่าแบรนด์อื่นน่าจะสาหัสเหมือนกันครับ เพราะฉางอันครั้งนี้เอาจริง แต่ต้องดูราคาจริงๆนะครับ ถึงเวลานั้นไม่อยากจะหวังมากตอนนี้